สวสวะวันชัย ปิงการเมือง สูบเกาะทุกฝ่ายที่มีอำนาจนาจนาจแม่สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ
King-โพธิ์แดงทุกท่าน
ขอขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ เดิมทีวันนี้คิงอยากจะเล่นเหล่าตำรวจที่กลุ่มลุมฟ้องพี่อาจากคดีน้องแตงโม แต่บังเอิญว่าคิงไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok เป็นคลิปที่ไอเด
ที่มาจากรัฐฉาน
ได้มาล่อสวคนหนึ่งที่เปลี่ยนสีเปลี่ยนที่เลียใครมีอำนาจไอ้สวคนนี้ก็รีบแจ้นไปเลียเพื่อหวังได้อำนาจลองไปฟังไอ้เดดูนะ
บางคนแม่ก็ ตอนแรกๆก็สนับสนุนนะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะให้มีการให้สวมีอำนาจเลือกนายกพอสักพักประยุทธ์หมดอำนาจแม่งเปลี่ยนสีใหม่นะคนประเภทนี้แม่งก็มีก็คือพูดง่ายที่ไหนมีอำนาจมึงก็ไปคนประเภทนี้เราก็อย่าไปให้ราคาแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใคร
แม่หวังแต่อำนาจ
ทำไมไม่คิดถึงสกลนครบ้างล่ะ
อันนั้นมันอำนาจเจริญไอเดคงจะสุดจะทนกับคนพันนี้ที่ไร้จุดยืนไร้ราคาย้ายขั้วย้ายข้างเลียแม่มได้ทุกอย่างเพื่อไปเกาะอำนาจใหม่แล้วสู่ผลประโยชน์
แม่คนอย่างนี้มีจริงๆละเชียว
มันก็ทำให้คิงนึกขึ้นได้ว่าในอดีตนั้นสววันชัยคนนี้เคยอยู่ร่วมก๊วนต่างๆมามากมายจริงๆเพราะก่อนที่จะมาเป็นสวในยุคคสช.นั้น
วันไซคนนี้
เคยลงสมัครสสกรุงเทพมหานครในนามพรรคชาติพัฒนาแต่ก็พ่ายแพ้หมดรูปต่อมาในยุคพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่นำโดยพลตรีจำลองศรีเมืองและลุงสนธิไอ้สวคนนี้ก็ไปร่วมกับพันธมิตรเพื่อขับไล่ทักษิณด้วยนะนั่นแล้วก็ทำให้มันได้ไปจัดรายการร่วมกับอาจารย์เจิมศักดิ์ที่ช่อง ASTV ของลุงสนธิคนที่ไอ้วันชัยมันออกมาโต้ตอบในวันนี้อ้าวไอเฮอะไรของมันวะน่ะเฮ้แม่ปะโถพอยุคการเมืองพลิกขั้วเนวินหนุนให้อภิสิทธิ์เป็นนายกไอ้วันชัยก็เข้าไปหาสาธิตวงศ์หนองเตยพรรคประชาธิปัตย์จนได้จัดรายการที่ NBT จนกระทั่งยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ไอ้วันชัยก็เข้าไปร่วมกับกลุ่มกปปส.ขับไล่ปูจนเกิดการปฏิวัติไอ้วันชัยแม่มได้เป็นสวเฉยแถมตัวมันนั้นยังเป็นคนที่เสนอให้สว250 คนมีสิทธิ์ในการโหวตนายกซะด้วยมันยังบอกด้วยนะว่า
ปรบมือให้ผมหน่อย
แม่คนหาอะไรวะเนี่ยย้ายขั้วย้ายข้างมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดชาติพัฒนา
พันธมิตร
ประชาธิปัตย์
กปปส.
คสช.แม่มเลียทุกอำนาจจนกระทั่งตอนโหวตนายกหลังจากเลือกตั้งปี 66 ที่พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งไอ้สววันชัยก็ย้ายขั้วอีกครั้งประกาศสนับสนุนโหวตให้ไอ้พิธานายกว่าวเป็นนายกแต่ก็อดเพราะเสียงส่วนใหญ่ไม่รับรองแต่พอเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไอ้สววันชัยแม่มกลายร่างเป็นปิงเกาะดูดอำนาจอีกครั้งเลยแม่มโหวตรับรองให้เศรษฐาจากเพื่อไทยเป็นนายกซะเล ยดูสิหน้าคนเราคนแบบนี้แม่มก็มีด้วยละวะนอกจากจะหนุนไอ้ว่าวแล้วอีกไม่กี่วันก็สนับสนุนเสียนิดเศรษฐาเฉยเลยและในวันนี้ไอ้วันชัยมันก็ลืมสิ้นทุกอย่างในอดีตที่มันเคยทำไปหมดแล้วเพราะมันไม่ได้ทำด้วยอุดมการณ์แต่มันทำเพื่อประโยชน์และอำนาจมันเจิงไปเลียส่งติงไอ้แมวถึงบ้านจันสองล่าประจบสอพอเชียร์นายกอุ้งอิงและไอ้แมวนี่ถ้าไอ้วันชัยเป็นเด็กช่างโฟคิงนะมันคงใส่เสื้อกนกไปแทงบูวันรุ่งขึ้นใส่เสื้อบูไปแทงอินแล้วก็ใส่เสื้ออินไปแทงชาชื่นแม่คบไม่ได้จริงๆพวกเรามารอดูกันนะว่าไอ้ปิงสวกสวะที่ชื่อวันชัยมันจะได้แต่งตั้งเป็นตำแหน่งเชี่ยอะไรในสภาอาจจะได้เป็นกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญคนนอกก็ได้นะจ๊ะหรือไม่ก็อาจไปได้ตำแหน่งกรรมาธิการในบริษัทอะไรสักแห่งของตระกูลชินวัตรแน่นอนแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คิงกันด้วยนะจ๊ะ